ลงบ่ได้มีเจ้ากะนี่น้ำนี่ลงไปอีกน้ำมันน้อยได้นะโอ้ เฮ็ดบัดนี้น้ำน้ำเอาน้ำบอดน้ำบอดเอาไปไว้โอ้ย
บ่ตาเฮ็ดหลายจะบ่บ่ต้กใจเลยบ่ตาโอ้
โอ ดู
ย
ไหนถึกใจอยู่บ่ถึกใจอยู่บ่
กระทุงกระทุงน้องโอย
ได้เกิดใหม่เว้ยเนาะ
<laughs> อ่าเนาะ
คัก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 
ถือไปยามอ่าหนาวพี่น้องเอ้ยอุ่นๆ
อืมบ่ตาเอ้ย
ใช้บัดนี้ใช้บางอยู่พอดีอยู่บ่ค่อยอ่าบ่ได้ไปเปลี่ยนให้ได้บ่พอดีกะ เข้ากันคักกะลีเนาะ โอ้ยจังได๋บ่จิต คือสิหิวแฮง แซ่บอยู่บ่
อืม
แซ่บอยู่เนาะ
อืม
บ่ โอ้
หักอยู่พี่น้อง
ตะกี้ว่าตะกี้ว่าฉันเจ้าจูดให้
มามา
ควรตรวจตรวจกี่หมูกระทะกับโพดโพดก
คักอะไรพี่
คักหลายเนาะ
อืม
เอ่อจังได๋บ่แซนได้กินนะบ่บัดนี้ ผมหันคือจมว่าหม้อบ่เอิ้นพดบ่พด กำลังเออเนาะพี่น้อง
บางครั้งนี่อิ่มเนี่ยจะทั้งเรียกกำลัง
บัดหันมาทางนี้บัดสิเมื่อน้ำน่ะก็มี
อืม
เมื่อแล้วข่อยเมื่อ
อ่า
ข่อยเนาะลูกข่อยให้
คือบ่าวเวียดก็เพิ่นอ่าสิเมื่อหมู่บุญเนาะแต่ว่ามันดึกบัดยันอันจังใดมันมันมันบ่คืออะนะ
อืม
คือแล้วดึกดื่น
อ่ามันดึกหลายก็มันบ่คือเพิ่นว่า น้องแววตาก็สิเมื่อพร้อมกันนี่ล่ะว่ะ อ่า
พร้อมกันบ่
ข่อยก็สิเมื่อคือกัน
ผีปุยเด้อเนาะอ่า
กินน้ำโคกก่อนข่อยอยากกินน้ำเจ้าเด้
ใช่บ่น้ำมัน เออกะว่าสิออกนั่นเลยแหละเพราะว่าทำเมืองนี่มันโคก แม่นแม่นแม่น อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้ากินเด้เจ้ากินเพื่อน้องน้ำหวานอยู่บ่
ก็คือเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะต่ออีกคลิปที่สองก็ ลูกกลัวๆอยู่พี่น้องเลย
อ๋อสิเมื่อได้บ่
เว้าหยอกกัน
เออ โดยโดยโดยเออ
อ่ามึงแน่นอนทางนี้นะจูดแล้วว่าจะเป็นเลย
เนาะ
ถ้ามีน้ำมันก็บ่คมบ่นะฮะ
มันบ่ทันได้บ่ได้ไฟหิง
เนาะ ปอ ผู้อันไม่ผู้เพิ่น ปอ เอาอันว่านั่นลงบ่ได้มีเจ้ากะ
ไปยัง
นี่น้ำนี่ลงไปอีกน้ำมันน้อยได้นะโอ้ เฮ็ดบัดนี้น้ำน้ำเอาน้ำบอดน้ำบอดเอาไปไว้โอ้ย
บ่ตาเฮ็ดหลายจะบ่บ่ตกใจเลยบ่ตาโอ้
โอ้ ดู
ย
วัด เดี๋ยวว่าเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวเหนียว ปอด ทำอยู่จีขวนว่ามีบาดผู้ชาวกี่ข้าวกันอุ้ย ดู
หิวเนาะ
อันนี้กระพงนี่มีทำอีมเลยกระพง โน่ปงปงปงก่อน รู้ว่าเอาน้ำเพิ่มนี่นี่น้ำขวดเท่านี่ น้ำขวดนี่เทลงเทลง เออ
น้ำน้ำน้ำตื้มไม่ค่อยแน่นี่
ฮะเออเติมเติมเติม
เติมเติมนี่ก่อนมาเบียดนะ
อ่าเติมเติมเติม
เดี๋ยวถอดเลย
สองเลย
เออ
เขาจะส่งไปสั่ง
อ่าโถ
โอ้ย
พี่น้องเนาะควันลุกกั้วพี่น้องเลย
มันข้างหน้ามันขึ้นอีกเลยนี่
ผมหันหนาวๆบัดนี้จนจนฮอด ฟลึกลีนี่
บ่อนะสิโป้งกับโป้งได้นี่
บ่บ่ปงยาตื้มน้ำแล้วบัดนี้ ก็จังใดก็กราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง
อ่ากินเลยกินเลย
เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าที่อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่าวจิตเพิ่นว่าเนาะทางอ้ายเพิ่น อ่าให้ ฉลองวันเกิดหรือว่าฉลองปีใหม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็นัดอ่าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็
แม่นแม่น
เอฟ ซี เอ้ยแม่นหมู่คู่เนาะเทียงทีมงานเนาะหรือว่า
นะ
เอฟ ซี ก็ได้จ้ะเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันตอนนี้ มาร่วมอ่างาน กินฉลองปีใหม่หรือว่างานวันเกิดพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วบ่บัดนี้กินอะไร
ของข่อยกินรถไปกินอะไรเด้อ
ฮะ เนาะ โอ้
เนาะโอ้จับ
อ๋อโตยังยังยังบ่ถอยพุ่นนี่ จังหน่อยสิว่าสาวเมไปใช้ไปซั่นสาวมีนั่น อิ่มแล้วพี่น้องไปอันยืดท้องก่อนเพิ่นแม่ปุ้งแล้วเพิ่นไปยืนนะให้มันย่อยก่อนนี่จานของเพิ่นกุ้งก็ยังบ่เบิดอยู่นี่ เพิ่นยังไปย่อยอยู่
เรื่องสาวอินเนาะโอ้กาย
เออว่า
บอกเจ้า
บ่าวจิต
ฮะ
อ่าสบายดีก่อน
มาพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
อ่า เนาะเออสบายดีเบิดกูคนแน่
คลุกคลุนครับตอนนี้อยู่บ่ได้
เนาะ สบายดีก่อนเนาะ โอ้ยน้องแมว สามชาวนั่นว่าได้โซเล่กันอยู่
ก่อนบ่ได้บ่
สบายดีเด้อ
โอ้ยเออ มื้ออื่นน่ะจะลืมมาล้างถ้วยช่วยสาวมีนาเด้อ
นี่ให้สาวอินมันล้างถ้วยจนเมื่อน่ะนะ
เอ อ
ล้างถ้วยก่อน
เนาะ
อ่าเข้าใจอยู่ผู้ใดไกลกันนั่นได้พี่น้อง้เอ้ย
โอ ยเอาเอาสบายดีสบายดี เบิ่งเบิ่งเบิ่งสินับก่อนตอนยังบ่ได้แยกกันนี่ นับพอก่อนเนาะอ่าพอนี่หนึ่งสอง
นับดูไปละ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดเท่าสองคนพี่น้อง
ไหน
ปอทุ
เอาเลยแม่นี่นี่นี่เปียงนี่เปียงนี่
ห่อนลงสิกลงเด้อ
มีนายังว่าทันได้ลงท้องใช่ไหม
แม่นบ่ คือเห็นโยออกโยเข่าลึกทึกเยอะ
กินด้วยด้วยจ้ะเนี่ย
เนาะ เค้กเค้กนี่เค้กนี่ติดนี่สะก้อนพี่น้องเฮ้ยแบบว่ากินกินของข้าวก็จะกินของหวาน อ่ามาเนาะ
เอาเฮ้ย
นี่นี่
กินเด้อแล้วเช้ากินยาได้
เค้ก อ่าจังไดล่ะ อึ๊บพี่น้องเอ้ย
เอากินเด้อดีเด้อกินอะไร
กินอ่าหมูกระทะก่อนเนาะจังค่อยกินเค้กพี่น้องเอ้ย สาว
เมื่อก็เด้อเมื่อก็เด้อ
กินเมื่อแล้วบ่
สาวหกปีเนาะพี่น้องเนาะอ่าอายุบ่าวต้ากับบ่าวจิต
กำลังเกียมได้นี่ได้
สาวสาวหกปีเต็ม
กำลังเกียมได้บ่ต้า
อ่ายังอีกเก้ามื้อก็สาวหกปีเต็มไล่สาวหกเลยพี่น้องเอ้ย เนาะเนาะจังได้เมื่อแล้วบ่บาดนี่
วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะวันเกิดเนาะ
เออ
กำลังควัน โตสวดพี่น้อง
โอ้ เอาเนาะกินอิ่มกินพีก็ตลอดปลอดภัยได้บัดเมื่อบัดกลับเองก็ได้
นุ่นน้อยอีกแล้วบ่นุ่นน้อย
อนุน
อ่าแม่เบิ่งเบิ่งไปอันช่องแม่ปุ้งข่อยก่อน
อนุนนี่ตั้งแต่มาเนี่ยโฆษณาตลอดอนุน
อ๋อ
เมืองแน่ทางนี้กินถาดเดียวได้นี่ไหน
กินเลยกินเลยกินเลย
บ่เบิดบ่ทางนี้น่ะยอมแพ้เลย บ่แล้วก็ห่อห่อเอาไปหยัง
โอ้ยบ่บ่บ่จะไปจะไปจะไปมาเฮ็ดมาเฮ็ด
ฮะ บ่เฮ็ดบ่
มาเฮ็ดมาเฮ็ด
ว้าวแท้
มาเฮ็ด
เป็นหยังบ่จิต
ฮะ
เป็นหยังเป็นหยังบ่เนี่ย
บ่เพราะว่า เจ้าก็เนาะมาโดนๆเทื่อกันให้ห่อนี่กว่า
ฮะ โอ้ยจงไว้ให้ข่อยกินแน่เจ้ากัน
เอ้าเนาะ โอ้เจ้าข่อยก็ลงทุนมาไกลข่อยก็ยังบ่ได้เกลือไข่ข่อยก็ยังบ่ได้เก็บ้
อันนั้นได้ โอ ยน้องเว้าอะไรก็ได้
เออให้ข่อยห่อจักตอนจักหยังแหน่
เอาเอาเอา โอ้ยเอาสาวแบ่งกันแบ่งแบ่งพี่น้องเลย
อย่างน้อยก็ได้กินเค้กก่อนได้เด้อ
เออ
พูดอนุนกินแล้ว แซ่บบ่นอน
แต่บอนน
อ่า เว้าแล้วเนาะ ปี อ่าปีหน้าเนาะปีหน้าปีฮื้อกะ อ่าจังได จากความขึ้นไปอีกกว่านี้
เค้กบ่ในมือน่ะหรือว่าพัก
เด็กน้อยเนาะกำลังแบบว่าอยากฮู้อยากเห็น
เค้กบ่
เป็นของเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ย ลูกว่าเพยยังยังขาดอีกผู้นึงนี่เนาะ ลูกกกบ่
อิ่มแล้วบ่ไอ้ด่าอิ่มแล้ว
เอ อ
เอออิ่มแล้ว
มาน้ำนี่นี่ บ่าวเผยเป็นลุงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บอยู่บ่
บ่าวเผยก็เป็นลุงบ่าวแซน อ่าบ่าวแซนก็เป็นลูกพี่บ่าวจิตอ่า
อืม
บ่าวจิตกับบ่าวต้าก็เป็นเสี่ยวพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าต้องลองกันมา
บ่บ่จิตกับบ่แสนเป็นไอ้น้อง
เออไอ้น้องเนาะลูกอ่าลูกพี่เด้เออลูกพี่อ่าคอยเว้าอยู่เด้ลูกพี่กัน
โอ้ยเจ้านี่ เออลูกพี่เนาะลูกพี่ลูกน้อง อืม
บ่ อาชามินา แบบข่อยก็ได้ยินแต่ในเพลงได้ว่ามาเฮือนแม่ย่าแล้วเฮ็ดอันเตาดอกเตาดำเฮ็ดมันไผหมอกไผไหม้เจ้าเฮ็ดคือในเพลงอีหลีบ่
อยากเห็น
เออสิเตาลุอีหลีแหละนี่ฮะ
มันบ่ทันเนาะ
เห็นคือเห็นแบบดังอะไรเนาะก็อยากลองเห็ดคือกันเนาะ
เอ อเบิ่งแน่พี่น้องบัดหม้อผู้อื่นบ่ได้ปานใดได้ หม้อ หม้อเพิ่นนี่ปุ๊กกุ้ยเด้อ ใครดอกที่เพิ่นล่างเอง
อันนี้เราต้องแซ่ก่อนแน่เนาะแม่นบ่
เออแชร์ก่อนได้บ่ดิ เด้นี่น้องน้องแววตานี่ก็คือว่าเคยอันอยู่แบบแนวนี้อยู่บ่นี่หมอร้านหมูกระทะบ่ ฮะ ชาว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 อันนี้เด้
นั่นวะบอกสูตรเนาะ
ชาวยังค่อยลืมชื่อชาวพี่นะ
เคยบ่
อ่า
แบบว่าล้าง
ร้านหมูกระทะเคยอยู่บ่
วิธีล้างหม้อ
เออ โดยโดย
เออ
มาพี่น้องแม่ปุ๊กแม่ปุ๊กมาแล้วบัดนี้ฮะถอยเลย
ไปเลย ไปมีถอยแล้วบ่
อ๋อโดยสบายดีก่อนแม่ปุ๊ก
สบายดี
จังไดคือนี่น่ะไปฮ้อนลงบ่
ยอมแพ้ยอมแพ้
เนาะ
ข่อยพร้อมแซ่บแล้วข่อยนะ
กุ้งกับเรือพี่น้องของเพิ่นซีนกับตอนนึง
อุตส่าห์ว่าผักเบรกดองไว้นะพี่น้องจนเย็นเลย
มามามาบาต้ากินแน่ใช่เอาเอาเอา
กุ้งพ่อแม่ได้
เนาะ
กุ้งพ่อแม่ได้
อ๋อ มาพี่น้องเอ้ย ลูก ลูกว่าเผยหลานน้อยนั่งบ่ได้ บ่ต้ากินเส้นบ่ต้า อืม อืม
ให้มาเพิ่นกินสุกี้น้องกินสินดาเพิ่นก็ได้
จงไว้ให้ลุงกินในเด้อเข้ามาอิ่มน่ะเด้อ
อืม
เฮ้ยระวังระวัง
นี่ เจ้าเฮ็ดสูตรก่อนนี่อิ่มไว้บ่จิ
เฮ้ยโอ้ยบ่ได้บ่ได้นั่นน่ะแซ่บเอ้ย
อืม
อ่าแซ่บอยู่
เฮ็ดสูตรก่อนนี่อิ่มไว้บ่จิเด้อเฮ็ดคือเผลอนี่
คือเบอร์นี้
อืม
เอาเอาเจียวสุกี้ได้ใส่ในร่อนนะมันก็เป็นสุกี้เลย
อื ม
ระวังมือระวังมือบ่แม่นบ่แม่นตัวนี้
ปลาตัว
เฮ้ยบ่แซ่บได้ดิ
สุดยอด
เอานี่
ของเจ้าอิ่มคักแน่บ่
เด้อเอาเด้อเอาไป
ยังอยู่
ตัวนี้เด้อ
จะกิน
น้ำมันนี่น้ำมัน
บ่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วมากินอันนี้เอา
อืม
มาเลยเนาะ
แดมจุกเนาะ
นี่น้ำมันนี่น้ำมันตัวนี้เอาไหม
วินหัวเพราะ
เออ
กินกินควันอันหมูกระทะนี่แหละ
ที่เป็นบ่เอา
เจ้ายังบ่เห็นสามีนาเฮ็ดคือนี้
นี่บ่
เป็นหยัง
แหน่
นี่บ่
จูดบ่เลยคือนี้
บ่ก็ว่าอยู่ขึ้น ควันไปฮอดนอกพู
น้ำมันบุกเนาะ
ปาดหมอยเพิ่นนะ
ยอมแพ้แม่มากแม่
ฮะเบิ่งแหน่หมอยเพิ่นนะ
หืม
บัดที่เพิ่นแห้งแล้วกะ
ยอมละ
บ่จิตแลนหาน้ำกับร้าน
หมอเฮาคือว่าเฮาลุ่มอยู่นะก็คือว่ายังโอเคอยู่เดียว
อืมโย
ว่าสิกลับแล้วบ่เนี่ยว่าสิกลับก็ยังบ่กลับ
ไปสิกลับไปได้
มันเข้ามาใช่ไหมบ่ กินต่อดิ จับลงมาจับเลยจับมาจับ
ของแนวบอกคำกะว่าที่พาเมื่อบ่พาเมื่อเทื่อ
อย่าแล้ว
เอาได้ เพราะว่าโดนๆมีเทื่อได้
แม่แม่
บ่ได้มีกินนะบัดเนี่ย อืม พอแหละบ่ตากินหลายยันบ่จิตว่ามาเทื่อนึงเทื่อเดียวสิกินหลายอืม
กินจนเบิดเลยพี่น้อง
เนาะ
จนบ่เหลือหยังให้กินเลยยังแต่ผักกับร่อน
กินกินโค้กกินสากก่อนบัดนี้ โอ้ย อืม อืม มาเด้อบัดนี้ อู้ย อ่าแตกลูกคู่ควายมาเลยเอาเอาเอาโหเนาะ ปอสิเมื่อรีบ่บัดนี้ ปอตัว
สิเมื่อได้บ่
จังใดก็ต้องขอบคุณหลายๆ
อ่า
โดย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 
สำหรับหมูกระทะมื้อนี้เนาะอิ่มหลาย
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
แน่นท้องบ่ไหวแล้วเมื่อก่อนวันนี้กินแล้วแซ่บดีเด้อ
อ่า เมื่อนี่ยังสิกินข้าวอยู่จักนี่
บ่กินได้
บ่กินบ่
บ่กิน
อ
กินบ่
บ่กินพอแล้วข่อย
ืม
อดข้าวเที่ยงมากินโดยเฉพาะเลย
กินเลย
อืม
เอาเอาสนอกกับขอบมุกขอบใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อ โดยโดย
อ่าของขวัญปีใหม่เพิ่นก็ได้เนาะนี่ก็ได้อืมตัว
อืม โดย
สำหรับของขวัญปีใหม่น้ำเนาะพี่น้อง
ฮะ
โดย
โดย
เออ หนาวใช่เนาะเมื่อนี่
หนาวได้ของขวัญเหมือนหนาวเนาะ
เอาโอเคเดินทางปลอดภัยเด้ออ่าสบายดีสบายดีเนาะอ่านั่นแหละ
อ่า คือคืนเนาะโอ้ยข่อยยังบ่ได้เมื่อ
อ่าทางโบต้าด้วยจ้ะ ยังไม่ได้เมื่อบ่
ไม่เจ้าไล่ไปบ่ได้
อย่าพาหันกล้องมานี้ยังบ่ได้เมื่อ
เออเอาไปก่อนจ้ะ
ให้ข่อยเมื่อก่อนเจ้ากะ
เออได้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 เนาะ
เนาะ
คนเรากำลังพี่น้องกำลังฝึกด้วยนี่เนาะ
โอ้
ระวังเด้อระวังเด้อ
อยากอยากอ่า
เอาได้แล้วได้แล้วเอ
แบบ
อ
เป็นร่อนเป็นยังยังลายได้เป็นเฮ็ดเป็นยังทั้งนี้ ฮะ
ว่าแล้วก็
อ๋อ
เอ ออิ่มเนาะอิ่มหมดทุกคนได้ทางนี้ดิ
บ่าวบ่าวจิต
คนได้อิ่มแล้วเขามุกใจอะไร
โอ้อิ่มไปแล้ว
โอ้เมื่อยลงชายได้นี่
ได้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 มีบ่คันมายังเหลืออยู่ก็ให้น้องชายด่าแน่
เมื่อยลงชายก่อน
เออ
อื
เอาแบบว่าชุกเด้อเอาชุกนะให้ทางน้องชายน่ะบ่มาเนาะหมอน่ะ
ม
น้อง
เออ ค่อยนับนะพอดีพอดีสาวสองคนบ่จิตเลย
อายบ่ เออ
เพิ่มปากแล้ว
มาอายมาอายนะพี่น้องเจ้าของ
เดี๋ยวเสียกี้ได้ป่ะล่ะ
เออ
แบบเดียวกันเลย
ได้เนี่ยบ่เสีย
แบบเดียวกันเลย
มายังบ่แชนก็เป็นคนขี้อายบ่ ฮะบ่แชนก็เป็นคนขี้อายบ่วะ
แบบสั้นแบบนั้นแบบนั้นเลย้
โอ ย
อายแบบนี้บอกไว้เลยว่าตาย
บ่ชมบ่
อายแบบนี้บอกไว้เลยนะ
อ่า
เอ่อวนคัดสมาธิใช่ครับคักเราพี่น้องเอ้ยนี่
อานุนบ่อานุนน่ะสิได้แนวพ่อปู่ได้เพิ่นเว้าเป็นได้ อ่า
ได้แนวชักนั่นเหรอ
โอ้ โตมาดเพิ่นกิน มาดเพิ่นกินเนาะ
โอ้ย
แซ่บอยู่บ่นน
อ่าเถอะ
โอ้ยมาหน่อยเลยเนาะ
อิ่มครับเนาะทางนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ยคือที่
เอ อเถอะ
เนาะ
นี่
อิ่มแล้วก็ยัดลงได้จนอิ่มหมดแม่เมื่อบ่เกินฮอดแต่ก็มุ่งยุกเลย
ถอยแล้วบ่เผยเจ้ากะถอยแล้ว
บ่ได้ถอยข่อยมาเอาโต้ได้นี่นะ
ฮะ
มาเอาน้ำมากินโต้
เอ อก็ก็เดียวว่าถอยนะ
โอ้ยคือข่อยถอยง่ายเนาะ
อืม
บ่บ่เคย
มันเบ็ดกินแต่พานก่อนบ่
ตัวเก่าเจ้าสุดยอดเลย
สุดยอดแล้วข่อยน่ะ
เออ
ขอบใจขอบใจ
ให้น้ำก้อนก็มีเด้อยินเอาเองเด้อ
ไม่ได้ถามหายาน้ำดำ
บ่ ค่อยนะสงสัยอย่างเดียวเลยนี่นะบ่าวจิตนะเรากินอยู่ไวๆแต่คือบ่เบิดจักเทื่อว่ะ
บ่
ยังอัญะอยู่นะมึงเนี่ย
คนคนเลี้ยงดี
เนาะ เออผู้ลึกกะลีจุมเจ้านี่กินเป็นอลีกินบ่เบิดบ่เสียนได้แล้วนี่นะ
ได้นี่ดิพี่น้อง
อืม
อืม
เนาะ เออ เอาเอาซะ เป็นจังได๋อ่า มื้อนี้ไปเลาะบุญนะเพิ่นลงมาขายแล้ว หลายบ่เออเนาะ
น้ำจิ้ม
อยากอยากไปอยู่ได้ซะ ได้เงินของขวัญแหละ ได้เงินของขวัญแล้วอยากไปได้ได้บัดนี้
บ่น้ำจิ้มมัน
อืม แบบคือได้ยินบ่เผยว่าเลาะเบิดงานบ่บ่มีเกิบขายบ่
มีอยู่เกือบขายแล้วเงินข่อยบ่พอ
เออมันเป็นแบบไรเด้น่ะเนาะ
มัน
มันแพงบ่บ่เสียเนี่ยเอ
ไปตักเอาน้ำจิ้ม
สามแสนแปด
อ
ไปตักเอาน้ำจิ้ม
แล้วชื่อ
สามแสนแปด
เนี่ย
ปู๊
อยู่ในหม้อพุ่นเด้อ
ย
ราคาต่ำในเวลาเลยฮะ
ค่าราคาต่ำ
ยังยังมาผมตัวเก่าใช่ไหม
ค่า ค่าอันว่าเช่าที่ก็แพงเนาะอย่างมันก็แพงอะนะ มันเลยอ่า บ่บางนี่บางนี่บางนี่ลูกไผ่ใหม่นะ บ่ได้ยินแต่ในเพลงพี่น้องเอ้ย พูด
ไฟมันแห้ง
คุ้มคุ้มอยู่ค่ายหม้อก็ได้นี่ นี่เอาหม้อนี่มาใส่จำขิวแห้ง
ได้ปะ
เออเอาหม้อมาใส่ตัวนี้ยากินเลย
มันแห้งพี่น้องไฟมันแห้ง อ๋อ
เออ
สามีเอ้าสามีเรายังกิน
เอาเอาเอาบัดนี้คอยสิจับซอยกับข้ากล้องบัดพกกล้องก่อนอ้ายเนาะพี่น้องเนาะผู้อาลากลับ ไปแล้วก็มีเบาบางไปน้ำแล้วบัดนี้
มาบุญเผยกับปนาภรรยา นี่แม่นบ่ โอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
กระทะมื้อนี้พี่น้องเนาะ
โดย
รางวัลน้ำจิตน้ำใจเนาะ
โดยโดย
ขอบคุณขอบคุณทางบ่จิตพ่อ
โดยโดย
โดย
จะว่าตอนไปงาน
บ่ตาบริจัดได้ มีทางบ่จิต
อยู่ดีมีแห้งอะ
อ่า
เนาะ ให้มาจะมีกับพ่อกลับคืน เพิ่นน้อยเท่าเท่าเด้อ
โดยนะ
ดูไปก่อนเนาะพูดไปได้ทั้งนั้นเออเนาะ
เพิ่นนอนเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคโอเคฉัน
อ่า
เนาะ
ใครอยู่ใครอยู่เฮือนใกล้อยู่บ่ตาที่หวนพีนพูนบ่คำกับผู้ใช้เมื่อเลย เออ
ลงแค่นี้เนาะเอาโอเค สบายดีสบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดี
คุยกันก่อนพี่น้องเอ้ยจะเล็กจะน้อย เมื่อใช้กัน เมื่อห้อง
อ่าเนาะ อันนี้ก็ชวนกันเมื่อห้องเมื่อหยังทึกแล้ว โอ้ย บ่แซนกันผู้ใดแต่บัดนี้โทรน้ำบัดนี้โอ้ยเนาะ เอาคุยโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาวันนี้ก็แปลนเอิดเติดบัดนี้ แต่หกอือคือคือถ้วยคือบ่วงบาดนี้ ยังแต่ตุ่มแต่เตายังแต่ทางน้ำมันนี่ละบาดนี้เอ้า
เนาะคักดี
จีเคลียร์กันแบบไรดิบาดนี้เนาะ จะว่าให้คอยห่อนี่คอยสิเก็บซอยอยู่นี่ว่าบ่ให้ห่อจักดิ
โอ้อยู่ฉันเฮ้ยบ่โยกเจ้าชื่อ
ลายลีบ่แล้วก็ได้เนาะโอ้โต
โยกชื่อก็ได้บ่ได้นี่
มือนี่ ได้มือนี่วันที่
คืองานคือว่าแหละ
ฮะ
ไปไหน
กูเลยถามมันหัวหน้าบ่ได้ แต่ละมื้อนั้นอุกอังเอ้าน้ำมันสิไปเนาะไปทางใดบ่ใช่
ว่าแล้วมืออยู่ทางไปมือแต่ว่าว่ามือก่อน
เอ้ยวันมื้ออื่นก่อนเนาะ เพราะว่าบอกอ่ามื้อนี้นะก็บ่ได้เรียกดอกเนาะก็เป้าหมายก็เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับบอต้านะ อ่า เพราะว่า
ตั้งแต่เว้น
มื้ออื่นก็พุ่นแหละคือสิได้ไปนํกันนี่ดอกมื้ออื่นนี่เนาะ อ่ามื้อมื้อมื้อนี้บ่แสนลงไปทางเฮือนตู้พันบ่
แม่ลงไปสั่งพวกเพิ่น
อืม
ทำใบไอ้ใบแน่
โดยโดย โอ้
พากันแน่เบิ่งบุญนะ
ไอ้ไอ้คำใบ ไอ้คำใบเฮือนเพิ่นอยู่บนใดไอ้คำใบ
เอ้าเจ้าจะไอ้คำใบบ่เจ้าไปหาคนหมู่
โอ้ โอ้ผู้นั้นบ่ โอ้ยเนาะ ถือว่าตะบิดตะบ่เราหมุนออกมาแต่ป่าแต่ดอนพี่น้องก็บ่ต้าพ่อเพิ่นมาแต่หาเฮ็ดหาหน่อไม้
เลย
ซื้อแล้วบ่โอ้ยใครแน่เนาะจักแผ่นน่ะ
คือแล้ว เท้าแพง
โอ้ผู้ดีเป๊ะเลยฮะ
พอดีเลย
ผู้ดีเอ็มชาวแผ่นฮะ เพิ่นก็
แน่วันนี้ยามฝนกับบนนั่นแน่
อ่ากับช่วงนี้มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะลมพัดวุ่นๆ
แต่มือชมไปเพิ่นเพิ่นมุงอยู่
เนี่ยอ่าเราก็เป็นไอ้ยามเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นรปภเพิ่นก็ได้เงิน
ไอ้คำใบบ่ชื่อมัน
ฮะ
ไอ้คำใบเนาะ
แม่นไอ้คำใบ อ่า
มันมาแต่เมืองนอกหมดแล้วเมียมัน
อ่า อ่ามันยังเนาะอันเมียเพิ่นน่ะอัน
อันนี้มันแตกเนาะ
คำอ่าใบใบใบอะย่อบ่ใบช่างแบบเพิ่นเอิ้นแบบย่อเข้ากันเลยดอก แบบคนเพิ่นมาจากเมืองพีนพุ่นเนาะบ่แซ่นเนาะ
เออเป็นยัง
อ่าเมืองพีนเซโปนโอ้ยเนาะตกตกใจเบิดฮะ
เมืองพีนเอ้ย เมียน่ะ เมืองนอกนี่นะเมียเมือง
มึงน้องเมียน่ะ
เออ
นอก ผัวเมืองนอกเมียเมืองพีน
ลูกลูกแล้วนะมันยังก็อาใจบ่
อาใจอาใจ
อาใจลูกหลานเนาะอ่าอาใจอันผู้น้อยเนาะอันผู้ผู้กกน่ะมันยังเนาะอาอ่อนบ่
ใจ
มีแต่อาดอก
เขาชื่อว่าได้ไหม
ชื่อบ่ได้ลูกๆเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ชื่อว่าได้เลย ชื่อได้ชื่อพ่อเว้ย
อ่าคือเราก็เงินเดือนก็บ่หลายคือเราเว้าเลยเต็มที่ก็ได้อยู่ล้านหนึงแล้วเพื่อเงินเดือนออกบัด น้ำเมือกน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะยังดีเด้อ่ายังเรายัง
ชื่ออะไร
มันปลูกผักเลี้ยงกลุ่มเลี้ยงกบพี่น้อง
ยังฮอดเลย โอ้ย
<laughs>
บ่แม่นหรอก
เก็บแล้วบ่ทางนี้แม่ปุ้งเก็บแล้วบ่ เออ
ตาม ลมไหม
แล้วเรียบร้อยเนาะ ฮะจ้ะคือว่าแหละ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนนะบ่จิตเอ้ยเนาะวันกุมวันเกิดก็ได้
บ่ค่อยเจ้าต้องขอบใจค่อยเด้
อ่าอันนั้นแหละจังว่า
มีนะ
อ่า
เอ อ
มีนะมาตอนนะ
เพราะว่า
มันบ่เป็นหยัง
มื้อมื้อมื้อนี้นะทางบ่ต้าเองก็บ่บ่บ่ได้แบบว่ามีส่วนร่วมแบบเงินมาจัดงานทางนี้เนาะแบบว่ามีแต่ผู้ใหญ่
เอ
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นจัดให้ร่วมกันซี่นะก็ขอบ
อ ร่วมกัน
เอ่อก็ขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายเพิ่น
ยังบ่ฮอดมือบ่ได้เนาะ
อ่า
มีอย่างนี้ให้เนาะว่าจิ
อ่า <laughs> อันนั้นแหละแต่ว่าแต่มื้อมันนี่พุ่น ยัง
วันที่หนึ่งบ่
มื้อวันที่หนึ่งพุ่นเนาะ
ใกล้แล้วเนาะ
อ่าใกล้แล้วแต่ว่า อ้ายเพิ่นน่ะอยากอยากให้กินก่อนเพิ่นก็ฝากเงินมาแล้วก็จัดร่วมกันที่เดียวเลยเพิ่นว่า นี่แหละจังว่า
เอามือกับจ้าเด็กบ่นี่
โอ้ตัวนี้นี่จังว่าเด้อบัดนี้เนาะอ้ายเพิ่นให้แล้วก็ได้ อ่าแต่ว่า
อืมพอแล้ว มีแต่ว่า อ่าพากันไป อ่าสิได้ค่ะ
แล้วนั่นป่าน้ำนองก็มันหนาวสิเป็นตาอยู่บ่นั่นนี่นะ
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
เจ้า
เจ้าไปหน้าข่อยข่อยยังลงให้กิน
โอ้ยว่าฉันก็จะกัน
ไปนะเออไปหน้าเจ้าละเจ้าบัดนี้เออเนาะพี่น้อง ก็ คือบ่แซนนี่ก็ไปสองปีแล้วเนาะนาข่อยเนาะห่างไปสองปีบ่ปีตะบิดตะบ่น่ะไปปิ้งปลาอยู่เดินนั่นเด้ จื้อบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าจื้ออยู่บ่แสนเนาะห่างสองปีปีที่แล้วนี่ปีที่สามนี่ยันหน้าบ่จิตบ่น้อว่า
นะแต่ว่าตัวน้อยจะว่ากันเด้อ
โอ้ยน้ำหนองเพื่อนข่อยแห้งกระเต็กเลยเนาะทอโปมือนี่
แบบไปหน้าข่อยว่า
อยากไปอยู่แล้วเออคือเจ้าคือว่าเลี้ยงอยู่
เออเรื่องอะไรได้ปีนี้
หลายบ่ตัวใหญ่แล้ว
เออใช่ไปหน้าว่าแสนว่าบ่จิตเนาะ
โตซ้ำมันนี่แหละ
โอ้โห
ป้าน้องไผคือบ่ใหญ่
มันเป็น
คือบ่ใหญ่ปีนี้
มันบ่ใหญ่ได้ปีน่ะ
ว่าได้สองสามสอบเลย
ซ้ำสองนิ้วคือกัน
ข้อยก็เบิดอาหารสามศอกมันยังบ่ใหญ่อยู่ข้อยก็
ยังไง
อันนี้ก็หัวอาหารแน่
ข้อยก็ว่า
ตึกปลาปลอมมาได้ตึกปลาปลอม
พวกแน่ ฮะ
ปบ
โอ้บ่เลยหลอดนี่นะ
เอ้านี่
นี่นะป้าก็บ่ใหญ่เลย
บัดตัวใหญ่ก็ใหญ่นะฮะฝ่ามือ
แม่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ซ้ำนี่
เออ เออบัดตัวน้อยๆกระปอกกระแปก
แต่ว่าก็ปล่อยพร้อมกันเพราะว่าเอ้าตัวซ้ำนี่ซ้ำนี่อีหลี
ปล่อยรุ่นเดียวกัน
เอ
เด้
เบิด
ใครลูกใคร
อ
เบิดอาหารสามศอกเลย
มันเอาลูก
ขึ้นเบิ่งเพิ่นยังเกลือหัวอาหาร
ถ้าพอแล้วจนว่ายา
บัดบ่ต้ากับหัวอาหารนี่สิเบิดอยู่ประมาณ
แล้วก็ห้าม
อาหารทั้งพวกทั้งห้ำมาเลย
นี่ก็มีอยู่ตัวใหญ่แต่ว่า
สี่แสนปลายนี่แหละ
นั่นแหละ
อ่า
กันตัวน้อยตัวใหญ่แหละ
เบิด อุ้ย
ใส่ตู้เย็นได้
โอ
เกือบล้านแล้วหัวอาหารนะเพราะว่าปลาลายแหละ
้อืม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 
สามสอบแล้วมันจักบ่
อ่า
แม่นเบิดสามศอกเลย
สามสอบเนาะ
ฮะ
แต่วันนี้บ่ใหญ่ถ้าพอเราก็เลยอันเอาห้ามให้กิน
เอ่
บ่ไหวแล้วเลยบ่
อกะ กะเบิดแล้วมันเบิดช่วงมันแล้วมีแต่กินรสบัดนี้นะมันเบิดช่วงแล้วเบิดช่วงใหญ่แล้ว
ป้าไปหันแรกอะ
มันบ่ใหญ่
อ่า
แนวบ่มีอะจังนั้น
แล้ว
ดังไดบัดนี้เค้กก้อนนี้สิ ดังไดบัดนี้อิ่มแล้วได้ค่อยก็ได้
อิ่มแล้วนี่ก็บ่ไหวแล้ว
มีแต่ อ่าเก็บไว้อันนู้นก็ว่าบ่ให้กินว่ามัน
เอาลูก
โอ้ยพอ
เป็นไข้
บ่ให้แล้วพอแล้วพอแล้ว
ตานี่วะนะ
โอ้ย
มันหลาย
อืม
ทำเบิด
เติบแล้ว
เนาะ
มายังไม่ได้กินได้บ่
โอ้
ไอ้ไอ้
ได้
ข้อยก็
อัน
ตานี่วะเนี่ย
ข้อยก็กินได้เด้คำหนึ่งพอเป็นวิธีกินนี่
ยังแล้วบ่จิ
ตาช็อกโกแลตนะ
เออยังบ่จิตบัดนี้
เจ้าของวันเกิดกินในจะคำเนาะ
อื ม
เส้นวิดหวานมันนี้
เนาะ
เอาดีบ่
อ่า
จับเลย
เออสิกินหัวมันเลยว่ะเนาะ
เดี๋ยวสิเอาอันนี้ซ่อมให้
เออเอาเอาหาแนวมาตักให้แน่
เออได้แน่
เนาะพี่น้องเนาะอ่า
อ่า
มีแต่ผู้อยากนอนแล้วบัดนี้
เอาสินอนบ่บัดนี้
ใส่ใส่เสื้อก่อนลูกมัน
แต่ว่า
บ้
เอาใส่ตัว
บ่มี
าเสือ
เก้เหรอ
หืม
งามแท้นี่
บ่มีจานนะ
โอเค
เออเก้
บ่อ่าเพิ่นกินเพราะเป็นพิธีสิดอกบ่จิตนะ
ใช่
ใส่ใส่แล้วก็เมื่อย
เพิ่นจะกินหัวมันเพราะเป็นพิธีซื่อ
กินตา
เจ้าสิกินได้จัง
มันนั่นหนาวนี่
ๆอ่า
กินตาช็อกโกแลตนี่
เราต้องใส่
ปลาช็อกโกแลตบ่นั่นน่ะ อ่าโก้ยฉันอันหมักเล็บแมวก็บ่ได้เนาะ
ตาเนาะตากระตองตัวน้อยๆที่ว่านี่ อันได้เลยเดี๋ยวมาสร้างตุ่มนะ
เฮิบ บ่าวดำเราเฮ็ดเป็นได้พี่น้อง
มาพี่น้องเอ้ยนี่คืออยู่ดีมีแฮงเด้อ
แม่นบ่ดำเพิ่นเฮ็ด
โ
เนาะ
เพิ่นเฮ็ดอยู่อัน
ดยโดย
ขอบคุณทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะ
ร้านเค้กเนี่ยบ่ดำเพิ่นน่ะ
แซ่บแม่นบ่
โอ้ยเอาแค่ซาได้นะดูเอาดูซาดา
สุดยอด อ่า
ครับครับ
มามาซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เอาแค่ซาดาดู
ก็คือว่าเอาแหละ
เอาเด้อ
เพราะว่าบ่าวต้าเองก็คือสิบ่ได้อยู่ดึกอยู่ดื่นคือกันได้
ฮะ เอาแค่ซาลาไว้เด้อ
เนื้อบ่เจ้า
อ่าโอ้หนาวเนาะ
เอาแล้ว
หนาวพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว
อ่า
ได้มาก่อน
มันหนาวเย็นเจาะเจาะพี่น้องเอ้ย
ไม่มา
ฮะ เออมามามา อึ๊บ งำ อืออ้าวคือกรอบๆว่ะ ฮะ อืม แบบ ผักเนาะอืม
แปลงร่างกลับบ้าน
เออบ่เกลือมันเกลือแน่
อ่า
มันปิ้นหน้ามาหาแม่เสือลูก
ขัดท้องอีหลีบาทนี่
มันนั่นแหละวน
เอาบ่จิต
เออ
เบิ่งอยู่มาหยังนี่
เอ้า อ่า
<laughs> เอ อใครเบิ่งดูหันถึกใจอยู่บ่
มันเกือบเกือบไฟยักดีบ่
<laughs> จักแล้ว เออ
เอาแล้ว
เออบ่ได้ห่อบ่ได้เฮได้ของข่อยฮะ
ทำเม่งทำเม่งนะ
<laughs> แบบจมคือว่าขาดอ่าไฟใหม่ก็บ่ยอมชื่อเกลือแท้ว่ะ
ฮะ
เนาะพี่น้อง
อืมเนาะ
อ่า เบิ่งดูบ่แม่นของเจ้าของคือนี่บ่
จะมาเมียนจัก
<laughs> อ่า
มาเป็นรุ่นอยากเบิ่งเนี่ย
เอออันอันนู้นรอรุ่นดี <laughs> อ่า
อยากเบิ่งเนี่ย
เอาแล้วมาตาน
ได้เบิ่งน้ำอยู่ดอกเนาะ คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็ซื้อมั่วไปซื่อได้บ่อ่ากะเอาเนาะเพราะว่าบ่ขออนุญาตนำไปนำกันนี่คือบ่าวต้าใหญ่กว่าหมู่ความนี่
โอ้
จังได๋ถึกใจอยู่บ่ถึกใจอยู่บ่
กระทุงกระทุงน้องโอย
ได้เกิดใหม่เว้ยเนาะ
<laughs> อ่าเนาะ
คัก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 
ถือไปยามอ่าหนาวพี่น้องเอ้ยอุ่นๆ
อืมบ่ตายเอ้ย
ใช้บัดนี้ใช้บ่อยู่พอดีอยู่บ่ค่อยอ่าบ่ได้ไปเปลี่ยนให้ได้บ่พอดีกะ
ใช้เบอร์เดียวกันบอก
เนาะ
คนละเบอร์
ให้ลองก่อนพี่น้องเอ้ย
ลองแน่นอน
อ่าลองแล้วก็ใส่ชุมใส่ทรายมันแบบมันอันโอเคก่อนได้เนาะ
โอ้คือแล้วบ่ตา
คือบ่คือบ่
คือคือคือ เกือบเกือบขาดนี่เนาะเจ้าก็ได้
อ่า
เออ
เอาเกิบนี่แหละว่ะคือเห็นเพิ่นจมมันว่าเกือบขาดเกือบขาดอยู่ อ่า
อ่า
โอ้เทสมัดบาทนี่
คักปัญญังหวาดนี่
โอ้ได้ของใหม่วะน่ะ
ของใหม่
โอ้
<laughs> เนาะ เบอร์สี่สิบเอ็ด
ถูกต้อง
พอดีเลยบ่
พอดีเลย
เอ ออ่ะโอเคจ้ะ
โอ้เอาขอบใจขอบใจบ่ต้าหลายๆ
โดยโดยโดย
อ่าพุ่นแล้วบอกของบ่ต้ามันก็ฮอดฮอดมือพุ่นแล้ว
<laughs> เอาข่อยได้เด้เด้ข่อยเนาะข่อยได้เด้เด้คือนี่น้ำเจ้าเนาะ
นะ ไล่ไปในส่วนเนาะ ในส่วนตัวนั้นเนาะอ่าแต่ก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าตั้งใจไว้อยู่
<laughs> ในช่วงตอนนั้นบ่เอ อ จมมันขาด เพราะว่าบ่แซนนี่อีกจักเดือนว่าเดือนหกว่าเจ้า
จักเดือนได้บ่แท้
ฮะ ฮะแต่ แต่เก้าชามเทื่อบ่แซนน่ะโพดโพลีว่ะอืม
เกินไรเถื่อแล้วดิ
อ่าเกิด
เอาเมื่อแท้ๆเบิ่งกะอ่าวันที่สามเดือนสิบเนาะ
โอ้พูดยามหน้าพูดจ้ะบัดเช้ากินค่ำได้จ้ะ
นะ
อันนี้วันที่อ่าสิบสิบเดือนสิบเอ็ด
อืม
เช้ากินค่ำเดือนสิบเอ็ดอ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ๋อขอบใจบ่ต้าได้ๆเด้
โดยโดยโดย
ออยู่ดีมีแฮงบ่ต้าเอ้ย
อ่าเอาเจ้าก็คือกันเนาะอ่า จังใดกะจังใดเฮ็ดเวียกเหตุการณ์เหตุงานกะปังๆเนาะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
อ่า ข่อยกับเจ้าหั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็ได้
อ่าคือกันคือกัน
อ่าพุ่นแหละมื้อ อ่าฮอดมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
อ่าฮอดมือใดแหละ
อ่าฮอดมื้อนั้นเลยสิหาซื้อหยังเด้ให้บ่ต้าเพิ่นเนาะไปจิ้มแจ่วบ่
เอ้ย
เพื่อน
เนาะ
เออยังเนาะเอออาจจะเป็นของขวัญให้บ่ตา
อ่า อ่าเอาอย่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ขอบมุกขอบใจทางอ้ายเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ ที่ว่าร่วมจัดงานวันเกิดให้และก็ฉลองเนื่องในโอกาสปีใหม่เลยเนาะบ่จิตก็ขอให้ทางครอบครัวของอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตครอบครัวของอ่าอ้ายเพิ่นเนาะอ่าเอาแล้วก็เบิดสุขูสู่คนเนาะพี่น้อง
โด
อ่าบ่จิตมีหยังอยากเว้าบ่
เอานั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคืนได้พี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าเอาหม้อมาตั้งไว้อยู่กับเฮือนเนาะ
อืม
อ่าและก็เป็นครั้งแรกที่ว่าแม่เนาะอ่าและก็ทางนี้แหละอ่าผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นได้อ่ากินอ่ามวนชื่นน้ำลูกน้ำหลานเพิ่นก็ได้อ่าก็ดีใจที่ว่าทางอ้ายเพิ่นอ่าให้โอกาสแบบนี้เนาะ
โดยโดยโดย
จังใขอบคุณทางอ้ายเด้อเนาะอ่าทางปีใหม่และก็ของขวัญอ่าแบบ
โดย
อ่าให้ทั้งน้องๆอ่าและก็แบบว่าจัดอ่างานวันเกิดล่วงหน้าเนาะให้กับ
โดย โดยถือว่า
ทางน้อง
เต็มที่เนาะบ่จิตเนาะเอา
ๆจังใดก็ขอให้ทั้งอ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะโอเค
โดยอ่าสบายดี
สาธุเนาะอ่าสบายดีได้บ่
โดยสบายดีเลยแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคบ๊ายบายเนาะอ่าสบายดีเด้อเอาอ่าสบายดีเนาะแม่ปุ๊ก อ่าโอเคบ๊ายบายพี่น้องเลยเนาะเอาขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องทางบอต้าทางทีมงานกับบ่มีหยังก็บุญแทนคุณเนาะมีแต่ว่าขอบมุกขอบใจละลายเด้อเนาะพี่น้องสบายดีเนาะบ๊ายบาย